โอ้งวดที่แล้วเขาเลขวิ่งวิ่งหาจังไดก็บ่บอกว่าท่านบ่พ่อ
แม่บอกว่าท่าน
เป็นจังได
นั่นมันมาฝันจ่อพดนะ
โอ
อัน
เอาก่
้
นั้นเทียมันก็ฝันต้นงวดอันเทียก็ฝันปลายงวดจังซี่นะ
อนอื่น ขอขั้นเวลาก่อน ขอขั้นเวลาแป๊บนึง
มันก็เลยซาไป
เอาพ่อรับตังค์ก่อนพ่อ
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดหยังคือได้เงินล่ะนี่
โอ้ เอาพ่อเอานับก่อนนับก่อน
ปาดมาสมรับตังค์
คือได้เงินล่ะ
คักขนาดเลยนะ
โอ้
อ๋อนับเงินก่อนพ่อ
ปาดรับทรัพย์
อย่าเพิ่งถามว่าเนี่ยมาจากไหนให้พ่อนับก่อน
มาหอดจะได้นับเงินเลย
3
เอ
เป๊ะ
4 5
อถูกเป๊ะเป๊ะ
6 7 8
โอ้
9
คักคัก
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
โอ้ยสาธุครับพ่อครับ
ว่าแม่นนับเกินนับเกินท่อนนี่
พอดีพอดี
พอดีพอดี
พอดี
เอานับเงินครับ
ค่ะ
เอาเปิดโชคเปิดลาภนะพ่อเนาะเอ
อัน
โชคแม่งวัติมา
้ยสาธุ
บาดนี้คันได้นะสิฟ้าวมาบอกเลยว่าซั่น
ครับ อ่า
เป็นจังไดกว่าค่ะ อันเลขมันมาเข้าอยู่แม่นบ่
เขา
มาบ่ทัน
งวดนั่นนะเนาะมันเป็นแต่ได้หลายงวดที่นะเพราะว่ามันฝันครับ บัดนี้มันก็มาบอกนี่ว่าท่านบ่ล่ะก็เลย
อืม
ครับ
บ่ได้มาซื่อ
ค่ะ
ตามจริงกันนะที่มาบอกคือว่าน่ะ
อืมแม่น
อันมาบอกก็เลยบอกนำบ้านก็คือเว้าน่ะไป
เลขวิ่งน่ะก็มาหาเพิ่นให้เฮาอยู่เด้
มาห้าครับ
มาห้ามาห้าจริงๆบาดนี้เลขวิ่งนี่ฝันเอาหรือคำนวณเอาค่ะ
ฝันตัว
ว่า
มีแต่ฝันทั้งนั้นน่ะบ่นั่นหรอก
มาบอกแม่ดวง57
อืมเจ้าคือบ่บอกทางช่องให้ FC เพิ่นตามหลายเด้
เราออกไปข้างนอกแล้ว
อืม
มีแต่ฝันน่ะอยู่นั่น
โอ
มั้น มือใกล้มือที่ออกมันก็สิมาโลดลางเที่ย
ครับ
เขาสิมาล่ะจักมันผู้ใดดอกต้องมาล่ะมาบอกว่าลางเที่ยก็สิว่า
อืม
มันสิฮ้องถามกันเด้
ครับ
เลขออกตัวท้ายเขาสิว่าเฮาได้ยินมาล่ะนอนอยู่
อืม
ออกตอนนี้มันสิบอกกันแล้วดอกลางเที่ย
โอ้โอ
มัน้เป็นแบบนั้นที่พ่อฝันสิเป็นกันบ่ซั่นก็มาก็สิ
ครับ ครับ
อัน มันสิมาชวนว่าเจ้าซื้อเลขนำข่อยบ่
อ่า
มันสิมาแล้วดิเข้ามาในบ้านนั่น้
โอ
มันค่อยได้เลขมาใหม่ๆจะซื้อบ่หวยซื้อแล้วมันว่า
ผีบ่พ่อ
มันมาส่วนซื้อหุ้นกันเรื่องเที่ย
โอ้โอ
ซื้อก็ซื้อ ก็เลยว่าใส่ตัวใดเจ้าได้มาแกสิเดให้เบิ่งเลย
้
ครับผม
จังซี่นะ งวดนั้นถือคัก
โอ
เขียนใส่ใบตองคือใบตองกล้วยนั่นล่ะมางวดนั้นออก
้ ครับ
98งวดไอ้หลวงตายใหม่ๆน่ะล่อเก้าตายใหม่ๆน่ะงวดนั้น
อืม
ก็บ่ได้หลายเท่าใดดอกเพราะว่ามันถึกเลขอันเขา
ครับ
งวดนั้นมาเขามาในบ้านน่ะผู้ชายแต่ว่าบ่ฮู้จักไผแกมาส่วนเลยเด้แม่ว่าจะซื้อเลขหุ้นกันกับข่อยบ่ซั่น
ครับ อ่า
เลยว่า เอ้าซื้อแล้วข่อยว่าเอาไปซื้อเลขเลยเนาะ อันตัวใดล่ะนี่เด้ข่อยเขียนมานี่ซั่นแล้วว่า แต่เบิ่งเป็นคือใบตองกล้วยแห้งหั่นล่ะแต่ว่าตัวเขียนบ่ชัดปานใดดอกแต่ว่าก็เบิ่งออกอยู่98ก็เลยว่า
ครับ
เลขเก้าบ่ชัดปานใดก็เลยจกเอาปากกาตรงเลยไม่เขียนเติมจีนะ
อืม
แกให้ข่อยเจ้าเขียนของข่อยอิหยังว่าซั่นเขียนมันเป็นหยังนี่ว่าซั่นดอกข่อยว่าก็เถียงแล้วมันอยู่เว้ย
อ่า <laughs> อืม
งวดนั้นออก ได้
ครับเอาที่ว่าข้างบ้านออกรถใหม่เป็นยังไงพ่อ
นั่นก็ได้ ข้างบ้านนี่ออกรถไปออกที่โตโยต้าล่ะอันออกรถเก๋งให้ลูกสะใภ้
อืม ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยไป ลูกสะใภ้เลยให้ไปขับเอานะ
ครับ
ลูกสะใภ้แล้วออกให้ไปขับเอาที่โตโยต้า
โอ้ลูกสะใภ้พ่อเนี่ย
บ่ลูกสะใภ้น้อง
อ๋อ
อืม
น้องพ่อ
บ้านติดกันที่ข้างนี่นะอารมณ์
ครับผม
ก็เลย เพิ่นเลยไปขับเอามันมีเลข057นะ
โอ
เลข้ท้ายมันน่ะนะ
โอ
ครับ
เล้ข
05
รถออกไม่เลขป้ายแดงอะนะ
ครับ
อืม
057เราก็เลยซื้อไว้
ถูกหลายพ่อ
ผัวได้ก็ว่าได้สามตัวเมียได้สองตัวสินะ
โอ้
ก็เป็น50,000ไปแล้วสองคนเขาเนาะ
50,000
มาบ่หลายก็หลายเติมเรื่องแสนไปแล้วเนาะ
<laughs> ครึ่งแสนนะพ่อเนาะ โอ้ไม่ธรรมดาเลย
มันก็ยังไข่อยู่ดิล่ะซ้ำนั่น
แม่ดูพ่อ
พูดถึงฝันตะกี้ฝันดีดีเนาะ
มันออก57มันก็ยัง05ตัวทะเบียนรถ
เสร็จแล้ว มันสิเลขมันเขามันสี่ตัวมันมีอย่างหมดตัวนึงไอ้ มีอย่างหมด ตัวข้างหน้าก็จำไม่ได้
จำได้ได้05
057 สามตัวท้าย
พ่อมักตัวใดงวดนี้เอา ต่องวดนี้มีมักบ่คิดว่า
บ่ทันได้มักบ่ทันได้มีเลย
แม่นบ่ต้องรอแม่นบ่คะ
รอจังหน่อยก่อน3-5
แล้วที่พ่อว่า53นี่คือมาจากไหนพ่อ
มื้อไปก่อนไหม อันต้นก้อนนั่นเนาะก้อนที่ออกทีเนาะ
อืม
ครับ
ต้นงวดตะกี้ล่ะ
ครับ
จังมื้อแลงนี่ข่อยฝัน มัน211เขามาบอกอะนะ
อืม
บอกยายอะล่ะยายว่า211บัดนี้เลขล่างอันซีทีระหว่าง
อืม
อืม
งวดมันออกซีทีล่ะ
ครับ
แต่211บ่ถึก
มันสิมา
ข้อยเลยไปซื้อ211อันเสี่ยงเบิ่ง44ท่านซื้อเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ใกล้ๆสิฮอดมื้อบัดเขาเลยมาเขียนใส่มือเดให้เบิ่งสินะ
อ่า
อืม
44นี่คือจังเจ้าเป็นข่อยเห็นบ่
ครับ
เออ
เขาสิเขียนเดเห็นแต่มือส่วนนี้ล่ะเดเบิ่งสิพอเบิ่งอยู่ฝ่ามือโอ้ยก็เลข44ตัวกูสิซื้อละซั่นคิดในใจอยู่
แม่น อืม
สีทองๆแดงๆดอก
บัดนี้ พ่อคิดมักบ่งวดนี้
หึ
คิดมักในใจบ่ คิดซื่อๆดอก
ยังบ่ได้คิด
เอางี้แล้ว53มาจากไหนพ่อ 53
บ่ได้คำนวณ
53มาจั่งใดมักบ่
53กับฝันล่างๆเด้ที่ว่าเป็นล่างๆเด้เออ
อ้อ
โอ
ม่วนนั่น
เอา
้
ที่ว่าฝันก่อนๆนั่น ว่าเป็นล่างๆฝันสองเที่ยน่ะสองคืนนั้นมาอยู่แต่ว่ามันเป็นล่างๆมัน
ค่ะ
เจ้าของก็จำบ่ได้
ต้อง ต่อไว้
ซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้อันทะเบียนโทรศัพท์อยู่ไสน้อ
หึ
เปิดโทรศัพท์ FC เพิ่นอยากแบบว่าสร้างนี่เพิ่นเป็นช่างเหล็กบ่ค่ะเฮ็ดกรงเหล็กกรงหน้าต่าง
เฮ็ดเหล็กดัด
ค่ะเอาอันจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่เพื่อ
โครงหลังคาอิหยังล่ะ
FC เพิ่นอยากเหมาไปเฮ็ดหลังคาเฮ็ดเหล็ก
ไอ้
เฮ็ดกรงสินะ
086เด้
ค่ะ
จ้ะ086
ค่ะ
0862288681ใช่นะ
ค่ะ
อืม ครับ
0862288681
อื
นะ
ม
พ่อคัมภีร์
มีแต่อันเป็นล่างๆ53เนาะ
เป็นล่างๆ
53 ล่างๆเดี๋ยวรอพ่อฝันก่อนเดี๋ยวจะตามให้เนาะค่ะเนาะ เป็นล่างๆเขาก็เอาล่างๆตัวเนาะพ่อ
มันโอ้
เอาจักบาทเนี่ย
คันมันฝัน
เป็นล่างๆจักบาทแน่บัดนี้
คันมันฝันดีๆนี่ก็โอ้ยคันมันเที่ยงเขานี่กล้าท่าพุ่นแล้ว
อย่าให้เพิ่นฝันแขนๆคักๆหั่นตัว
บ่
โอ้ย
มันกล้าท่ามาถึงพุ่นนี่
บ่
เที่ยงเลขเขาอยู่
คันฝันแม่นบ่
คันฝันนี่เฮา
อืม
สมมุติฝันตัวนี้เห็นบ่
อืมอืม
อืม
เฮาสิไปซื้อจังซี่นะค่อยสิฝันนี่ต้องไปซื้อ
อืม
ตัวหนึงคืออิหยังไว้จังซี่นะ
อืม
จ้ะ
แล้วก็เราจังสิมานอนมันสิ มาสูดมาเกี่ยวเราดอก
โอ้ต้องซื้อมาซะก่อนว่าสิซูนบ่
อ๋อเป็นจังซั่น มันสิมากระซิบนะมันคล้ายๆมันมีไพ่กระซิบนะมากระซิบ
กระซิบ ภูมิเจ้าที่บ่ค่ะ
สิแม่นตัวสิแม่นกระซิบ
ที่อยู่บ้านเนี่ยบ้านเฮาเนี่ย
ที่อยู่ว่านี่ล่ะมาอยู่ที่แรกก็ถือดินมาเขียนใส่กระดานให้บุนี่
ป๊าด
อยู่ที่แรกเลยนี่
อืม
ตั้งแต่บ่ได้สร้างบ้านหลังนี้ที่แรกมาปลูกตูบอยู่ว่าล่ะ
คือบ่จุดธูปขอเพิ่นแหน่ซั่น
ปลูกมุงหญ้าอยู่
บอกเพิ่นมาบอกจังๆตัว
บัดนี้ มันเขียนใส่กระดานให้ได้ซื้อตะกี้ว่าสิบ่ซื้อเลขก็ดิไปซื้อนำอีผ้านี่ล่ะ
ค่ะ
อีผ้าป๊าดมันคือฝัน
ค่ะ คือแม่นแท้ว่าติเออค่ะเอา
เลขแม่นแต่มันนำเอามาส่งเฮียนสิเด้
มื้อนี้ก็ต้องว่าให้พ่อไปฝันดีๆก่อนไปบอกภูมิเจ้าบ้านเจ้าที่ก่อนเนาะพ่อเนาะ
จะชื่นดีเด้
ค่ะมื้อนี้ก็
จักเลขพร้อม
เฮ็ดงานสำเร็จแล้วเพิ่นมาใส่กรงลวดให้ปู่ย่าเนาะค่ะอยู่บ้านเบิกทรัพย์ ก็เพิ่นเป็นผู้ฝันดีอยู่บ้านก็บ่ไกลเบิกทรัพย์ดอก เดี๋ยวถ้าพ่อฝันเบิกทรัพย์กับทีมงานสิตามให้เนาะค่ะเอาขอบคุณคุณพ่อค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับพ่อค
อ๋อ
เป็นแนวทางนะคะ
รับ
เจอกันไหม
สอบยังตามใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล